และในที่สุดครับวันนี้ก็มาถึงวันที่ผมจะพาคุณแม่กิลกาเมสไปลงด่านอิน โดยที่ให้คุณแม่แกเนี่ยเป็น damage หลักนั่นเอง เราจะมาดูกันฮะว่าแม่กิลกาเมสของเราจะไปได้มากสุดกี่ wave ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมลิกกับผมวันนี้นะครับอยู่ในเกม All Star Tower Defense นะครับผมซึ่งวันนี้เรายังคงอยู่กับแม่กิวนะโอ้นะครับผมแม่กิวผู้ใจเกเรของเรานั่นเองก็เป็นผลพวงจากคลิปที่แล้วนะฮะที่กูทะลึ่งอัพตัวนี้ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมก็วันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่ากิลกาเมสหกดาวเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยลงอินไปแล้วเนี่ยมันจะได้สักกี่ wave กันเชียวซึ่ง unit ที่เราจะไปเล่นในวันนี้นะฮะก็จะมีตามนี้เลยก็ที่เพื่อนๆเห็นทุกตัวตรงนี้นะครับเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าทั้งหมดเลยนะครับผมก็ไม่รู้จะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าทำไมนะโดยเฉพาะอีเซเบอร์ห้าดาวเนี่ยคือจริงๆเดี๋ยวอีจิโกะหกดาวเนี่ยก็สามารถเล่นเป็นตัวต้นเกมได้เหมือนกันนะครับผมแต่เฮ้ยคุณคุณต้องให้เกียรติแม่กิลกาเมสดิเราเลยต้องเอาเซเบอร์เนี่ยมาเล่นเป็นตัวต้นเกมแทนเฮ้ยเพราะว่าแม่กิลกาเมสของเราเนี่ยปิ้งปังเซเบอร์อยู่แล้วก็อัพแม่งไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าด้วยไอสัตว์ไอ้แม่งมันเปลืองตัว อี เอ็กซ์ พี กูไหมเนี่ยแต่เพื่อความสมบูรณ์แบบของคลิปนี้นะครับเพื่อท่านแม่กิลกาเมสที่เราเคารพรักเนี่ยผมยอมทุกอย่างแต่ผมไม่ยอมให้แม่กิลไปนอนกับผมแน่นอนซึ่งออฟที่ผมใส่ไปตานี้นะฮะก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับกิลกาเมสใส่ออฟไฟนะครับอีจิโกะใส่ออฟของมันนะครับหนวดดำเราใส่เป็นออฟระยะนะครับเออร์วินใส่ออฟระเบิดเจฟใส่ออฟตังนะครับส่วนเซเบอร์นะครับเราใส่เป็นออฟตาแดงนั่นเองคือจริงๆกิลกาเมสกับออฟไฟเนี่ยนะครับผมมันเป็นเรื่องที่ตลกมากนะครับคือมันไม่ได้ความสามารถของออฟไฟแบบที่มันควรจะเป็นนะเข้าใจปะคือถ้ามันได้เนี่ยผมว่ามันจะโกงมากเลยนะคือใส่ออฟไฟเนี่ยปกติ damage ตอนวางมันควรจะคูณสองถูกไหมแต่แต่ dev เขาไม่อยากให้มึงเอาออฟไฟมาใส่เฮียนี่ไงเออคือ damage เนี่ยมันก็เลยเพิ่มมันนิดเดียวนะครับตอนใส่ออฟเนาะเฮ้ยถ้าอย่างนี้ถ้าสมมติเออร์วิน buff เนี่ยไอ้เฮียกิลกาเมสมันจะได้ไหมเนี่ยคือมันดูลางไม่ดีตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะแล้วกิลกาเมสเนี่ยมันวางมากกว่าหนึ่งตัวได้หรือเปล่ากูยังไม่รู้เลยนะฮะเออมันอาจจะเป็นเหมือนพวกตัวตังอะไรแบบนี้นะครับผมที่วางได้ตัวเดียวนะครับผมเพราะว่าไอ้ตัวเฮียนี่มันขายไม่ได้ไงเฮ้ยแต่มันน่าจะวางได้แปดอยู่มั้งเออกูก็ไม่รู้กูไม่เคยลงเล่นจริงไอ้สัตว์ก็ใครที่เข้ามานะครับยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดด้วยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับท้ายคลิปนะฮะเรามี playlist เกม Roblox อยู่นะครับสำหรับใครที่อยากดูเกมอื่นๆนะฮะหรือว่า All Star นะครับ อี พี เก่าๆนะครับผมเล่นไว้ตั้งแต่ตอนผมยังเลเวลศูนย์เลยด้วยซ้ำนะครับใครอยากเข้าไปดูก็ไปดูได้นะ <sighs> ถึงเวลาแล้วสินะแม่กิวมึงโชว์ให้กูดูหน่อยซิว่ามึงโหดขนาดไหน ซึ่งระดับความยากนั่นแหละฮะโอ้โหระดับผมนี่ยังต้องถามอีกว่า อี เอ็กซ์ นี่ครับซึ่งเดี๋ยวเราจะวางเซเบอร์นะฮะเปิดทางไปก่อนเลยนะครับผมคือจริงๆเนี่ยเราสามารถเอาอีจิโกะวางต้นเกมได้นะเออแต่ผมอยากให้คลิปนี้มันดูมีกิมมิคนะครับก็เลยเอาเซเบอร์มาวางนะอ่าเอาจริงๆเซเบอร์ห้าดาวเนี่ยอย่าหาทำนะผมว่ามันเป็นตัวที่กือมากๆเลยแต่ว่ามันก็มีประโยชน์ในบางสถานการณ์นะเออสมมติเราจะเอามาเล่นเป็นแบบตัวต้นเกมอะไรเงี้ยคือถ้าจะเอาแง่ในการฟาร์มตังเนี่ยผมมองว่ายังไงเนี่ยเซเบอร์สี่ดาวมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าห้าดาวมันตีได้ไง เออนะครับแล้วมันเป็นตัวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียกูยังไม่ได้วางตัวนั่นไงไม่ทันเลยชิบหายมัวพูดเยอะเออแต่ไม่เป็นไรชิบหายกิลกาเมสมันค่าวางถูกไอ้สัตว์ล้านเดียวไม่กี่ wave เนี่ยเราก็เต็มแปดตัวอยู่แล้วแต่ว่าตัวห้าดาวของเซเบอร์เนี่ยมันมีข้อดีกว่าสี่ดาวตรงที่ว่ามันสามารถตีได้และ damage ไม่ขี้เหร่เลยนะฮะนะเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ damage ค่อนข้างเยอะนะคือ speed มันอะผมมองว่าไม่น่าเกลียดเลยนะครับ สามจุดห้า นะครับผมคือมันเป็นตัวที่แบบคุณเอาไปเล่นต้นเกมได้ดีมากนะเออแต่แค่ว่าตังค์มันจะได้น้อยกว่าตัวสี่ดาวนิดนึงเท่านั้นเองก็ต้นเกมมันก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะฮะก็อัพตังค์กันไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมทำ skip ไปเรื่อยๆแล้วกันนะเออใช่แล้วก็กดคูณสองไปเดี๋ยวว่าไอ้เหี้ยทุกอย่างจะได้เร็วขึ้นใช่ไหมซึ่งแน่นอนนะฮะเราเน้นอัพตัวเจฟก่อนนะครับผมเพราะว่าเจฟมันให้ตังค์เยอะกว่านะไอเซเบอร์เนี่ยเราอัพไปขั้นเดียวพอนะฮะให้มันตีตัว powerful ก็พอละอ่าวางไปเลยเนี่ยเซเบอร์สี่ตัว ห้า หก เจ็ด แปดผมว่าถ้าเราอัพไอเชี่ยพวกนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยกูว่าน่าจะต้องปิด skill แล้วนะกูว่าขั้นท้ายเนี่ยไอ้เหี้ยมึงใส่ชุดเกราะพร้อมรบมาขนาดนี้แม่งมันต้อง Excalibur แล้วอะกูว่าเอฟเฟกต์นี่มันน่าจะฟุ้งฟิ้งกันอีกแมวมากจนทำให้คอมกูระเบิดได้เลยนะคือที่ผมต้องมาเล่นโหมด อี เอ็กซ์ นะครับไม่ใช่อะไรเลยนะคือกูจะมานั่งฟาร์มตัว อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับผมคือกูเสียตัว อี เอ็กซ์ พี ไปกับไอ้เชี่ยสองตัวนี้เยอะมากนะไอ้เชี่ยกิวกับไอ้เชี่ยเซเบอร์เนี่ยไอ้เชี่ยคือตัว อี เอ็กซ์ พี หกดาวกูหายไปสี่สิบกว่าตัวเป็นงานต้องให้กูมาฟาร์ม อี เอ็กซ์ แบบนี้นี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเหี้ยแม่งมีแบบดาบวายุว่ะคุณคาถาลมมะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวคอยดูนะอัพเต็มนะเดี๋ยวคอยดูอัพเต็ม Excalibur กูมาแน่เนี่ยรูปแบบการโจมตีกูเปลี่ยนละอ่ะเนี่ยเนี่ยกูชาร์จด้านไง เฮ้ยแม่งโคตรเท่เลยแม่งเหมือนจุดเทียนเข้าพรรษาเลยวะเกี่ยวเหี้ยแล้ววะอ่ะ wave สิบสามห้าตัวแอร์ออกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บแป๊บใจเย็นหนุ่มหนุ่มหนุ่มน้อยหันษาเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวแอร์อิจิโกะเอ้ยโหอิจิอิจิโกะกู skill อลังการกว่าเยอะเลยฮะคลิปนี้คือมันไม่ค่อยมีสาระนะครับน้องๆพี่แนะนำว่าน้องๆถอดสมองก่อนดูนะฮะเฮ้ยเฮ้ยหลุดหลุดเฮ้ยเอ้าเฮ้ยหลุดเฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นก่อนหนุ่มน้อยอ่าผมวางประมาณตรงนี้แล้วกันนะ หายตัวแอร์มันก็บินเร็วเหลือเกินไม่สงสารกูเลยโอเคตอนนี้เราก็อ่าอัพตัวตังอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเซตตัว slow กันแล้วนะฮะ
A few moments later.
โอเคตอนนี้เราอ่า set unit slow อะไรครบทุกมุมแล้วนะฮะโอ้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 คอมกูเริ่มจะไปแล้วเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูจะเปิดเอฟเฟกต์ตอนกิลกาเมสกู skill ได้ไหมเนี่ยอ่ะตอนนี้เรามีตังสองล้านนะฮะเดี๋ยวเราลองลุยกันเลยแล้วกันอ่ากิลกาเมสผมวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ป่ะอ่าตรงนี้ตรงนี้โอเคเรามีสองล้านวางสองตัวได้ไหมนั่นไงเฮียไอ้เฮียแม่งวางได้ตัวเดียวอ๋อไม่นะชิบหายละเราเกิดเหตุไม่คาดฝันในการอัดคลิปครับน้องๆ คือกูไม่รู้จริงๆว่ากิวมันวางได้ตัวเดียวอ๋อ ราชาที่แท้จริงเนี่ยมันมีได้เพียงคนเดียวอย่างนั้นเหรอไอ้แม่มึงทำคลิปกูพังเนี่ยมึงรู้ตัวไหมเนี่ยโอ้โหผมก็นึกว่าเราจะได้เห็นกิลกาเมสแปดตัว skill พร้อมกันโอ้งี้ไม่มันเลยนะฮะอ่าแล้วกูทำอะไรกับกิลได้มั่งวะเนี่ยฮะไอ้เหี้ยแล้วคือแบบไอ้สัตว์กูขายไม่ได้ด้วยถ้าขายได้เนี่ยกูจะมาวางประมาณตรงนี้ให้มันให้มันทีตรงนี้หน่อยไอ้ชิบหายแล้วงี้กูจะเล่นยังไงเนี่ยอ่าไม่นะกิลแกทำให้ฉันดูแย่อ่าเดี๋ยวเรามาดูร่างแรกกันดีกว่านะครับนี่คือ stat ของกิลเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบวก off ไฟ damage เขาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหกจุดแปด นะครับ speed ศูนย์จุดหนึ่ง range หกสิบ ร่างสองนะฮะ damage เขาจะอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่งเก้า speed สี่ range หกสิบ ส่วนร่างสามนะฮะ damage อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสอง speed แปด range ห้าสิบ ส่วนร่างสี่นะฮะร่างสุดท้ายของเขานะครับ damage อยู่ที่ ห้าล้านห้าเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับจุดหกสาม speed สามสิบ range หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ก็สังเกตได้เลยนะครับว่าการใส่ orb ไฟของกิลกาเมสนะครับ damage มันไม่ได้เพิ่มมาเท่าตัวนะเนี่ยยกตัวอย่างร่างสี่นะครับผม damage ต้นของมันจะอยู่ที่สี่ล้านห้าใช่ไหมเราใส่ orb ไฟเข้าไปเนี่ยจริงๆมันควรจะต้องเป็นเก้าล้านนะครับแต่เกมนี้เขาให้มาแค่ห้าล้านห้าเท่านั้นนะก็เศร้าๆหน่อยอะเออแต่ตัวน้อยๆก็ดีหน่อยนะฮะกูจะได้ buff ชิวๆโอ้ตอนนี้ก็แปลว่ากูไม่ต้องการตังอะไรแล้วเดี๋ยวเนี่ยอ่ะใช่ไหมงั้นกูก็ขายแม่งเลยการดีเซเบอร์ไปไกลๆเลย โอ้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 อะไรก็ไม่รู้โอ้ยโอ้โอ้กิลกาเมสโอ้ยกิลกาเมสกูเอาแล้วอย่าโดคุณมาไปเล่นโอ้โหเหี้ยคอมกูจะระเบิดโอ้โหเหี้ยจะระเบิดจริงแน่ที่หมาย <laughs> ไอ้เหี้ยกูไม่น่าเอาพวก unit slow อะไรมาเลยวะไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมอนมอนแม่งเริ่มมาแล้ว โอ้โอ้ <laughs> นี่มันอิทธิพลของท่านแม่กิวอย่างนั้นเหรอ เชี่ยคอมกูตกจริงจังเฮ้ยกูยืนดวงห่างไรเหี้ยกู buff แล้วไอสัตว์กูไม่พูดเยอะ <laughs> เหี้ยกูไม่ได้คาดหวังว่าคอมกูจะกระตุกจริงๆนะเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งกระตุกเฉยเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยคลิปนี้กูพังหมดแล้ว <laughs> เฮ้ยคือคอมกูแม่งเปิดเอฟเฟกต์มีฮอกพอกันแปดตัวได้นะเว้ยคุณแต่อันนี้อะไรเนี่ยโอ้กูว่าแม่งกูคงไม่อยู่ถึง wave สุดท้ายที่มันจะไปได้นะวะคอมกูกลัวดับก่อนอ๋อ <laughs> ไอ้เหี้ยกูชอบจริงๆเลยไอ้เหี้ยแปลว่าแม่ของเรานี่มันมีพลังร้ายกาจโอ้ยเปลี่ยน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 ฟอร์มดีกว่ากิวกูไม่เอาแล้วพอเปลี่ยน skill ไอ้เหี้ยกูบอกให้มึงเปลี่ยน skill ไงโอ้ยเหี้ยกู buff ไม่ได้อะมึงกู buff ไม่ได้ <laughs> สรุป buff แล้ว damage มันขึ้นไหมเนี่ยเอ้าแล้วทำไมกูเปลี่ยน skill แล้วมันไม่เปลี่ยนอ่ะโอ้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนก่อนโอ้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 โหเหี้ยเหี้ยโอ้เหี้ยโอ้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  โอ้คลิปนี้มัน peak ว่ะคุณไอ้เหี้ยกูถามจริงเนี่ยเวลา buff แล้ว damage มันขึ้นไหมเนี่ย อ่ะกด buff อ๋อขึ้นอยู่โอเคโอ้โอ้แต่กูจะ buff ได้ไหมเนี่ย <laughs> อ่าไม่รู้อะนักรีวิวกูต้องไปถึงจุดสุดท้าย <laughs> คือมอนกูเริ่มมาถึงตรงนี้เลยนะกิว กิวมึงต้องเอาหน่อยนะเนี่ยชิบหายโอ้ my god โอ้ my god คอมกูพังไอ้สัตว์เออวะทำไมกูไม่ปิดเอฟเฟกต์วะ ปิดไปดิโอ้ยโอ้ย เฮ้ยนี่กูปิดแล้วนะ <laughs> กูปิดแล้วนะเว้ยเพื่อน กูปิดแล้ว ทำไมกูทำอย่างนี้กับผมโอเคอ่าตอนนี้เรากลับมาสู่อ่าโอ้โหตอนนี้ map กู bug ไปเรียบร้อยนะฮะคือกลายเป็นโลกแห่งความมืดไปแล้วนะฮะกิลกาเมสนะฮะตอนนี้เรามายัน wave ห้าสิบห้านะฮะกับร่างสีของเขานะฮะซึ่งตอนนี้ผมว่ามอนตัวนี้แหละจะเป็นมอนตัวที่จบชีวิตเรานะ <laughs> ไอ้เหี้ยคลิปนี้แม่ง peak ดีว่ะเหี้ยเอ้ยแต่ผมว่าเลนกิวมันยิงไม่ถึงแล้วเออมันไม่ถึงตั้งนานแล้วเอาจบนะฮะ wave ห้าสิบหกนะฮะโอ้นี่แม่กำลังจะมาบอกไซส์ของเราทางอ้อมหรือเปล่าเนี่ยโอ้แม่กิวของเราห้าหกแล้วเนี่ยและนี่ฮะก็คือพลังที่แท้จริงของแม่กิวของเรานะ damage ทั้งหมดทั้งมวล หนึ่งจุดหนึ่ง บี ซึ่งนี่น่าจะยังไม่ใช่ damage สูงสุดด้วยนะฮะคือกู buff หลุดไปหลายรอบมากนะครับผมคือมึงสงสารปู่กูด้วยเฮียปู่กูจะระเบิดอยู่แล้วปู่กูแบบครวญครางอ่ะโอ้หลานพลังของกิลกาเมสมันเยอะเกินไป อ่าคือจริงๆคลิปนี้ก็อย่าซีเรียสอะไรเลยนะฮะคือกูแค่มาลงปั่นๆขำๆให้ดูเฉยๆนะครับผมวันนี้เราได้รู้แล้วนะฮะว่าแม่กิวของเรานะฮะไซส์อะไรหมายถึงเบอร์รองเท้านะฮะแหมห้าสิบหกเลยโอ้โหตีนไซส์ห้าสิบหกนี่มึงตีนคนหรือตีนควายเนี่ยฮะก็ชิวๆแหละคลิปนี้นะฮะอย่าคิดเยอะนะโอ้ยเดี๋ยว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 เลเวลผม up พอดีว่ะคุณสองร้อยห้าสิบผลนี่พอแม่กิวเลยนะฮะเลเวลผมถึง up ได้เนี่ยเราก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับกับพลังของกิลกาเมสนะครับผมโอ้โหผมบอกได้เลยว่าแม่งมหาศาลมากนะคลิปนี้ก็อย่างที่บอกแหละนะครับมึงอย่าไปคิดเยอะนะครับผมกูแค่พาแม่กิวของเรามาลงอินนะครับผมก็ขำๆอ่ะโอ้นะครับผมมันก็ไปได้ประมาณห้าสิบกว่า wave นะครับผมคือมันลงได้ตัวเดียวอ่ะมึงเข้าใจป่ะคือผมก็นึกว่ามึงจะลงได้แปดตัวถ้าลงได้แปดตัวเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะไปได้ไกลอยู่นะเออนะครับผมคือเอาจริงอะแม่กิวกูทำ damage ไม่เยอะหลายสันเมื่อกี้แม่งเป็นหนวดดำกับอีจิโกะซะส่วนใหญ่ เอ้ยไม่ไม่ไม่คุณก็ต้องให้เครดิตหน่อยแม่กิวเราทำ damage เยอะนะเมื่อกี้ damage หลักๆเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในเกมนะฮะแต่มันเป็น damage ที่แม่กิวแม่งทำกับปู่กูนี่แหละคอมกูเนี่ยนึกว่าคุณปู่เนี่ยจะระเบิดอยู่แล้วเมื่อกี้คือผมไม่แนะนำให้เอาไปลงอินเลยนะครับผมตัวนี้นะฮะเก็บไว้ในกลุ่นะฮะเก็บสะสมไว้อย่างเดียวพอโอ้ยผมว่าวันนี้น้องๆก็น่าจะอิ่มกันเต็มที่แล้วนะฮะสำหรับคลิปแม่กิวของเรานะครับผมคือคลิปที่แล้วไม่สะใจใช่ป่ะคลิปนี้นะฮะกูบอกเลยว่าโคตร peak เพราะฉะนั้นนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมต่อจากนี้เนี่ยผมก็จะรีวิวตัวปั่นๆงี้แหละนะครับผมตัวต่อไปใครเดียเรามีแม่ใช่ไหมแล้วก็ต้องมีคุณพ่อสิครับโอ้คุณพ่อกูอยู่ไหนอ๋อ อยู่นี่นี่เองคุณพ่อโอ้โหกูนี่ up level ร้อยเจ็ดสิบห้าไว้รอเลยเนี่ยคือรีวิวแม่แล้วเนี่ยก็ต้องมีรีวิวพ่อไงเออตอนนี้ช่องกูเนี่ยกลายเป็นช่องครอบครัวสุขสันต์ไปละก็เอาไว้รอเจอในคลิปต่อไปได้เลยและก็เหมือนเดิมนะฮะวันนี้กูไม่เอาพี่กิวไปนอนด้วยนะครับผมกูให้มึงนอนนอกบ้านหายกูเห็นซิกแพคมึงแล้วกูขนลุกไอสัตว์กูไปละไอ้เหี้ย